เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้วนะครับนะ map ที่เราจะไปรับของฟรีในวันนี้นั่นก็คือ map นี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมสามารถกดลิงก์ map ได้ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้แล้วนะครับผมถ้าให้คุณผู้ชมพิมพ์เองเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าเป็นภาษาจีนเนาะนะครับผมนะโอเคถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วครับก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน SnowBoltz ร้านขาย Roblox Vision Toy Code และ Roblox Toy นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย หากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอเรากดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับผมทำไมคนเยอะจังเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะครับนะพอเราเข้ามาใน map แล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดแลกของรางวัลทั้งหมดนะครับผมนะ ตู้ที่อยู่ข้างหลังผมคุณผู้ชมครับมันคือตู้แลกของรางวัลทั้งหมดนะครับเราสามารถรับได้หมดเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะมีความสามารถในการรับมันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยแลกของรางวัลยังไงมีวิธีไหนบ้างนะครับจริงๆผมได้ทำการอัดคลิปวิดีโอแบบนี้ไปแล้วนะครับผมนะผมได้พูดถึงเรื่องของเสื้อก็คือเจ้าตู้นี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในแมปนี้นะครับผมนะก็เริ่มจากพระจันทร์ก่อนเลยวิธีการแลกพระจันทร์ก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่เราเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วเราก็กดรับมาปั๊บก็จะได้เลยของผมเนี่ยรับไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจะรับอีกไม่ได้นะครับผมถัดมาครับคือเป็นเจ้า mooncake ตรงนี้นะครับวิธีการแลก mooncake นะครับเราต้องมีคะแนนนะครับอยู่อันดับ2ถึง 2,000 เราถึงจะได้เจ้าก้อนนี้มานะครับผมนะเจ้าก้อนนี้นะฮะเรียกซะแบบเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ถัดมาเป็นอันนี้นะครับเจ้า mooncake อันนี้นะครับเราต้องได้ที่1ของเซิร์ฟนะครับถึงจะได้มันมานะครับผมและทีนี้เนี่ยเราจะดูคะแนนตรงไหนดูสกอร์ยังไงนะครับตามมาเลยครับขอขี่สกูตเตอร์สุดน่ารักก่อนนะนี่เป็นไงน่ารักไหมล่ะฟลามิงโก้ขี่สกูตเตอร์นี่เลยครับคุณผู้ชมเห็นข้างหน้าเราไหมเอ่ยนี่คือสกอร์คะแนนทั้งหมดนะครับผมนะ1ถึง10ดูคะแนนพวกเขาเหล่านี้ครับผม 2,000 ล้านกว่าบ้าไปแล้วนะฮะหน้าเกมเพิ่งเปิด map เพิ่งเปิดได้ไม่นานทำไมเขาปล่อไปโอ้โหเยอะมากๆอ่ะนะเอาแค่ล้านเดียวเราน่าจะยังไม่ถึงครับคุณผู้ชมนะถ้าเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับพวกเขาทำไมเล่นเทพขนาดนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมของผมเนี่ย712นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะเจ้า mooncake เนี่ยอย่าไปหวังเลยนะครับนะทางที่ดีก็เอาเวลาไปฟาร์มแบบอื่นน่าจะดีกว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับผมเราไม่น่าจะติด1ถึง 2,000 นะครับผมแค่ 200,000 จะติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับนะโอเคถัดมาครับคุณผู้ชมมาดูไอเทมชิ้นถัดมากันดีกว่านะครับคือเสื้อนะครับอ่ะ ชอบวาร์ปเข้า map เองอีกแล้วโดนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับวิธีการออก map นะครับมาที่วงสีเขียวตรงนี้นะเจ้า map ยิงพลุตรงนี้เนี่ยโอเคออกมาแล้วไปต่อไอเทมชิ้นถัดไปกันดีกว่าครับ ไอเทมชิ้นถัดมาคือเสื้อเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับใครยังไม่ดูคลิปเก่าก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับที่มุมขวาบนตัว i นี่เลยกดได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถัดมาตรงนี้นะครับเป็นตู้แลกกางเกงวิธีการแลกกางเกงแลกยังไงได้บ้างครับผมบอกเลยว่าวิธีการแลกกางเกงเนี่ยก็ค่อนข้างยากประมาณหนึ่งเลยนะของผมเนี่ย 7.95/100 นะครับวิธีการแลกกางเกงฟังดีๆนะครับผม สำหรับวิธีการแลกกางเกงนะครับก่อนอื่นเราจะต้องมีเพื่อนอยู่ในแมปนี้นะครับผมแล้วก็กดดูครับว่ามีเพื่อนของเราเนี่ยเล่นแบบนี้ด้วยกันหรือเปล่า ของผมมีประมาณ 4-5 คนนะครับคุณผู้ชมอ่ะแอดมาอีกหนึ่งก็รับเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยมีเพื่อนแล้วทำยังไงนะครับนะฟังดีๆนะครับผมนะทุกๆครั้งที่เราเล่นกับเพื่อนเล่นมินิเกมกับเพื่อนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมผมแนะนำให้เล่นตรงกลางนะครับนะถ้าเพื่อนเก็บกระต่ายได้1ตัวนะครับผมเราจะได้แต้ม 0.05 ฟังดีๆนะครับ 0.05 นะครับเท่ากับว่า เราต้องเก็บกระต่าย 20 ตัวนะครับเท่ากับ1แต้มนะครับถ้าเราเก็บกระต่าย 20 ตัวเนี่ยเท่ากับ1แต้มเนี่ยเพื่อนก็จะได้แต้มด้วยเพื่อนเก็บเราก็จะได้ด้วยเป็นการช่วยกันเก็บกระต่ายนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าเราต้องเก็บกระต่ายทั้งหมดเนี่ย 2,000 ตัวเพื่อที่จะได้100แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บกระต่ายทั้งหมดเนี่ย 2,000 ตัวนะครับถึงจะได้กางเกงตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมกันดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้แต้มขยับนอกจาก 7.95 หรือเปล่านะครับผมนะไปกันครับผมมีเพื่อนอยู่5คนมาเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นมินิเกมตรงกลางนะครับเอาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนนิดๆหน่อยๆก็ชอบวาร์ปเข้ามาคุณผู้ชมครับ map นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น map ที่ดี map หนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่า bug เยอะไปหน่อยนะฮะ มาแล้วครับผมคุณผู้ชมได้เล่นมินิเกมสักทีโอเคไปครับ ไปเก็บกระต่ายนะครับนะทุกๆครั้งที่เราเก็บนะครับเพื่อนก็จะได้ 0.05 นะครับเพื่อนเก็บเราก็จะได้ 0.05 นะครับผมแต่ต้องเป็นเพื่อนกันใน map นะย้ำนะครับว่าต้องเป็นเพื่อนกันใน map นะครับทางที่ดีเนี่ยมาช่วยกันเล่นมินิเกมดีกว่าเอาแล้วก็ What กระต่ายบั๊ก ผมส่งกระต่ายไม่ได้ แล้วงี้เพื่อนจะได้แต้มไหมล่ะเนี่ย ให้ตายสิ โอ้ my god จริงๆเราทำคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้แต่ว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยมันจะเร็วทุกคนใครที่ไม่มีเพื่อนนะครับแนะนำให้กดตรงนี้นะครับแล้วก็ add ซะ add ทุกคนที่อยู่ใน map นี้นะครับเพื่อความเร็วในการได้กางเกงของเรานั่นเองนะครับผมนะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนคะแนนถึงแล้วนะครับแลกกางเกงได้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมเพราะว่าของผมเนี่ย 7.95 อยู่เลยนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็บั๊กนะครับบั๊กบ่อยมากนะครับนะจึงทำให้คะแนนผมเนี่ยไม่ค่อยกระเตื้องเลยนะครับผมก็แนะนำเนาะถ้ามีเพื่อนนอกเกมนะครับให้ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับชวนมาเยอะๆเลยจะได้แบบเร็วๆนะครับผมแลกกางเกงเนี่ยแป๊บเดียวนะครับผมถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆนะ และอีกอย่างหนึ่งครับวิธีการแลกสกูตเตอร์นะครับแลกยังไงนะครับมาตรงนี้เลยทุกคนเหรียญใครเหรียญมันนะไม่ต้องห่วงว่าจะมีคนมาแย่งนะครับเราก็ทำการเก็บเหรียญไปวิ่งเก็บเหรียญนะครับพอเราเก็บเหรียญได้เยอะๆแล้วเนี่ยนะครับดูเหรียญตรงนี้นะนะครับนะให้เรากดไปที่ร้านค้าตรงนี้ครับ แล้วกดไปตรงนี้ครับ นี่สกูตเตอร์นะครับราคา200เหรียญนะครับทุกคนก็สามารถแลกได้นะครับถ้าคะแนนถึงแล้วนะครับผมเนาะไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไม้อะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูกันแล้วกันนะ นี่พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักไหม นะครับเป็นเหมือนชูป้ายไฟอะไรอย่างงี้แต่นี่เป็นไม้ไฟนะกดใช้ได้ด้วยนะ นี่กดใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใช้แล้วก็จะหายไปเลยใช้ได้แค่1ครั้งนะครับอ้าวแล้วอยู่ดีๆก็โดนวาร์ปเข้ามามินิเกมนี่แหละครับ <laughs> บั๊กเยอะมากๆตรงนี้นะครับมี quest ด้วยเมื่อสักครู่นี้ผมกดใช้ไม้แล้วได้ quest มาได้มา100แต้มนะครับผมเนาะนะฮะแต่ก็ไม่สำคัญแล้วครับเพราะว่าเราแลกเสื้อไปแล้วไงนะฮะ เราต้องการกางเกงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะครับอ่ะไหนขอลองดูหน่อยดิกระต่ายได้หรือยังนะครับตอนนี้หายบั๊กแล้วหรือยัง ยังบั๊กอยู่น่ารักมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ <sighs> นะฮะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กางเกงไหมนะครับผมเนาะนะฮะถ้าจะให้เพื่อนมาเก็บอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหช้านะครับมาเก็บให้เราก็คงไม่น่าจะได้ครับน่าจะต้องช่วยกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้คลิปวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับสำหรับใครที่แลกกางเกงได้แล้วก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับนะโอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย